ราศีที่ในช่วงนี้ต้องเดินทางสร้างบุญ วางแผนชีวิตตั้งสติรอจังหวะดีๆได้แก่ ชาวราศีตุลฟันธงครับ อันที่จริงอ่ะผมจะทายว่ามีเคราะห์มันก็ตรงตัวเลย คือตุลเนี่ยมันมีเคราะห์อยู่แล้ว เพราะดาวไปชุมนุมในเรือนมรณะ ค่าดวง อย่างผมก็อยู่ราศีนี้นะเดี๋ยวคุณจะหาว่าอาจารย์ ทายเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าใครมันจะทายเข้าข้างตัวเองว่ามีเคราะห์ ก็มันมีเคราะห์ จึงต้องเดินทาง โบราณว่ามีเคราะห์มีภัยเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล ชีวิตก็จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง มันเหมือนกับสภาพในมุมองศาลิปดาที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันมีกระแสพุ่งลงมาหาเรา ว่าเป็นกระแสร้ายแล้วก็ย้ายที่ไงเดินทางนะ แล้วไปสร้างบุญ อย่าไปกินเหล้าเมายานะตีหัวสุนัขด่าแม่เจ๊กเงี้ยคือแบบนั้นมันก็จบเลยนะเพราะนั้นเนี่ย ในขณะนี้เนี่ยดาว5ดวงจรเข้ามุมมรณะในปักนี้ นับตั้งแต่วันที่30 เมษายนที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดีจรเป็นมรณะ และอยู่ไปปีหนึ่งนะ ยังไม่เท่าไหร่นะ14 พฤษภาอาทิตย์จรเข้าราศีพฤษภเรือนมรณะอยู่ไป1 เดือนเนี่ยตรงนี้น่ากลัว เพราะอาทิตย์มาให้แสงไงอยู่ถึงกลางมิถุนายังไม่เท่านั้นวันที่ 21 พฤษภาดาวศุกร์จรมรณะอีกดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีตุลซึ่งหมายถึงตัวเองเข้ามุมอับ มุมอับนะ แล้ววันที่ 25 พฤษภาพุธจรเป็นมรณะจะพูดอะไรกับใครก็มีแต่ปัญหาคือมันต้องเดินทางไหว้พระทำบุญเก็บเนื้อเก็บตัววางแผนชีวิตรอจังหวะดีแล้วค่อยขยับขยายเข้าใจไหม เนี่ยคือจุดเป็นงี้เวลาดวงไม่ดีคุณเคยสังเกตไหม เวลาเราจะพูดอธิบายกับเป็นแก้ตัว มันแก้ตัวมันแถด้วยถลอกปอกเปิกไปหมดแล้ว <laughs> คือแบบนี้แหละ เพราะนั้นคุณจำไว้เวลานี้อาจารย์ก็อยู่ราศีนี้แหละอาจารย์จึงต้องเดินทางไหว้พระทำบุญเพราะฉะนั้นการเดินทางไหว้พระทำบุญก็ต้องตามกำลังตามกำลังศรัทธาและตามกำลังทรัพย์นะเอาพอประมาณนะเพราะมันค่าใช้จ่ายก็ต้องมีถูกต้องไหม เปลี่ยนที่อยู่ที่กินที่นอน นะคุณเคยนอนตรงไหนอาจารย์ไม่ได้เปลี่ยนธรรมดานะเพราะอาจารย์รู้ว่าอาจารย์เป็นคนดวงแรง อาจารย์พอสมมติว่าที่นอนเนี่ย เราจะไม่นอนแล้ว เราก็เอามีดหมอถอดปอกออกวางนะเอาหอกเอาดาบวางบนที่นอนเรานะตรงที่เรานอนเลยนะแล้วเอาพระ ต่างๆที่แรงๆอ่ะ พวกแบบคุณของพวกของมงคลที่เป็นคุณไสยทั้งหลายนะพวก เขี้ยวงากะลาเขาวางพืชเป็นตัวเราเลยเป็นรูปตัวเรานะแล้วพอผมคุมเอาไว้ ถ้า <laughs> เกิดใครมาเล่นกูเจอเลย <laughs> เจอเลยนะ <laughs> เจอเลยนี่นะแล้วมีกระจกบานหนึ่งวางไว้สะท้อนกลับไปด้วยนี่ใครมาที่ไหนไปที่นั่นเพราะฉะนั้นเวลาดวงแบบนี้อาจารย์จะไม่นอนที่อาจารย์นอนปกติบอกไว้เลยเพราะนั้นคุณจะถามว่าอาจารย์นอนตรงไหนอย่ามาถามดินะเดี๋ยวมันรู้ เพราะฉะนั้นนี่คือความหมายนี่คือข้ออธิบาย เพราะฉะนั้นให้ อาบตัวให้เป็นมงคลโบราณเนี่ยนะเขาเรียกชุบตัวอาบตัวนะขอกโงกษักนะยังของกุมประกันยังต้องรับนะรับในริมแม่น้ำมีโรงพิธีทำพิธีใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ต้องอาบตัวให้ขลังต้องอาบด้วยน้ำอบคันธมาศผสมน้ำมนต์เป็นพันๆพิธี นะแล้วก็ผสมน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้อาจารย์เคยทำน้ำมนต์แจกคนเนี่ยมาเป็นล้านๆขวดในรอบเวลา20 ปีนี้นะตอนนี้มาทำน้ำอบคันธมาศเนี่ยตามภาพเนี่ยนะ แล้วก็จัดทำพิธีผสมไม่ใช่ใส่ขวดแล้วไปเสกนะต้องผสมปรุงแล้วถึงบรรจุขวดนะมีน้ำพระพุทธมนต์ทิพยมนต์น้ำมนต์พระปริตรน้ำมนต์จากน้ำแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำมนต์ที่รับจากครูบาอาจารย์ในทุกภาค ผสมอยู่น้ำอบนี้คุณก็หาขันมาใส่น้ำในขันนะเป็นน้ำก๊อกน้ำบริสุทธิ์ก็ได้น้ำสะอาด แล้วคุณก็อาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าให้เรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำอบคันธมาศผสมมนต์เหยาะเข้าไปนะอย่าไปมากเดี๋ยวมันเปลืองนะเหยาะสัก9 หยดแล้วก็อธิษฐานนะและอาบตัวทุกวันเพื่อล้างอัปมงคลเสริมเหมือนกับเป็นเกราะเพชรด้วยบุญด้วยอธิษฐานบารมีด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครอบตัวเอาไว้และอย่าไปทำอะไรที่ผิดศีลผิดธรรมอย่าไปในที่อโคจรนี้เป็นต้นหาแหวนมหาเทพนะ องค์นรสิงห์พระพิราพติดตัวนะครับหาตะกรุดเบี้ยแก้และเหรียญพระราหูดวงดีตะกรุดเบี้ยแก้ของใครก็ได้ที่คุณศรัทธาถ้ามีไว้สุดปกติคุณก็จะมีอยู่นะคุณพ่อคุณแม่มีแม่ขอมาไว้ใช้หน่อยนะครับรักษาให้เขาให้ดีล่ะนะครับแล้วเหรียญพระราหูดวงดีหรือพระราหูดวงชะตาติดตัวเอาละครับนี่คือสิ่งที่จะช่วยผู้คุ้มครองเพราะนั้นที่พูดทั้งหมดในสาธยายในคำที่ได้ฟันธงเอาไว้เนี่ยมันคือข้อหนทางที่บอกกล่าวอันนี้จริงก็คือดวงคุณตก ดวงคุณมีเคราะห์ดวงคุณเข้ามุมอับมีภัยแต่อย่างไรก็ตามทีนะครับผมก็ขอให้คุณพ้นโพยภัยอีทาง บุญญาพลังบุญที่ผมได้สร้างมาทุกชาติภพจงเป็นกำลังประจบประสิทธิ์กับคนเกิดลัคนาราศีตุลทุกคนทุกท่านเทอญสาธุนะครับ เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้คุณต้องเดินทางสร้างบุญวางแผนชีวิตตั้งสติแล้วรอจังหวะดวงชะตาชีวิตที่จะดีต่อไปได้แก่ชาวราศีตุลฟันธงครับ